สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test กันสะบัดที่ติดตั้งกันไปนะครับ ว่าเป็นยังไง อ๋อเจ้าซู750ตัวนี้ครับจะเป็นรถที่หน้าเบามากเลยนะครับ ถ้าสมมติส่ายหนึ่งนี่หน้าบิดได้เลยนะครับแฮนด์สะบัดได้เลย อันนี้ผมก็ลองขับแล้วผมก็ลองพยายามส่ายแฮนด์ดูนะครับด้วยความเร็วที่ไม่ได้เร็วมากนะ เป็นแค่ test ดูนะครับว่าเป็นยังไง ผลตอบรับที่ได้ผมรู้สึกว่า ดีนะ ดีเลยแหละเพราะมันแข็งขึ้นมันทำให้ควบคุมรถตรงได้มากขึ้นนะครับมันไม่ส่าย อาการส่ายน้อยลงมากๆเลย ถือว่าดีครับผมปลอดภัยด้วย ใครที่ขับบิ๊กไบค์ยังไม่ติดผมแนะนำให้ติดนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ไว้ดีกว่าเผื่อเจอหลุมเจอหินเจอน้ำมันทราย ช่วยได้เยอะเลยนะครับ วันนี้ผมมาคลิปสั้นๆนะครับแค่มาทดสอบให้ดู ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ